สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับโอม RegentHome Car นะครับ วันนี้นะครับผมมากับรถเท่ๆอีกแล้วนะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถซีดานนะครับที่ เป็นรุ่นที่นิยมนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยสวยมากๆนะครับ แถมยังได้สีดำมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ คือตัวท็อปสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ตัวรองเขาจะเป็นตัว E ตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับ เป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งเท่านั้นนะครับหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองเท่านั้นนะครับ ไม่แพงจนเกินไปสำหรับตัวท็อปนะครับ โอเค เรามาดูดีไซน์กันบ้างนะครับ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับได้มาเป็นไฟหน้านะครับ แบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่ไฟหน้าเขาเฉียบโฉบเฉียวๆเลยนะ มาพร้อมกระจังหน้าของเขานะครับ เป็น โครเมียมนะครับ นี่ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ นี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ดีไซน์เขาอ่ะต้องบอกว่า เด่นมากๆ เป็นรุ่นที่ ดีไซน์มาอันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Honda นะครับ ประหยัดน้ำมัน เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ด้วย ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ อ่ะ เรามาดูจากข้างๆกันบ้าง ข้างๆนะครับ ก็จะเป็น แม็กนะครับ สี two-tone นะ คือ จะมีเป็นโครเมียม แล้วก็สีดำนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าอันนี้เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ แต่อันนี้เรา เข้าสู่เรียบร้อย เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรถผ่านทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ และแน่นอนนะครับ รถของเราทุกคันนะครับ ไม่มีประวัติชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเช็คประวัติมาอย่างดีนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยรถดีแน่นอนนะครับ แล้วเราจะเก็บงานให้ด้วยให้รถสวยๆพร้อมใช้เลยนะครับ มา นี่แล้วก็มีนี่ด้านข้างก็จะมี เป็นไฟแก้มตรงนี้ด้วยนะครับ อืม รถสีดำสวยมากๆ นี่ แล้วผมชอบมากๆนะ สีดำอ่ะ เวลาเขามีโครเมียมมาตัดแบบนี้นะครับ มันจะทำให้รถดูเด่นขึ้นเยอะ นี่ ตัดโครเมียมมาให้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างของเขาก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ มาพร้อมระบบ Smart Entry นะครับ เพียงเราเอามือเข้าไปปุ๊บ อย่างนี้ นี่ มันก็เปิดเลย นี่ ไม่ต้องกดกุญแจนะครับ กุญแจอยู่ในกระเป๋า เราแค่เอามือเข้าไป มันก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ ดีมากๆ อ่ะ ส่วน หูช้างของเขานะครับ หรือกระจกข้างของเขานะครับ ก็เป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวด้วย ไฟเขาจะเท่ๆแบบนี้ เป็นไฟแบบเส้นนะครับ คือสวยงามเลยนะครับ ผมว่าคันนี้ซื้อไปดูดี นะ ขับไปไหนคนก็เหลียวมองแน่นอนนะครับ นี่ดีไซน์ของเขานะ โครเมียมยาวมาถึงนี่เลยนะครับ นี่แม็กเดี๋ยวเราปัดให้เรียบร้อยครับ ดูให้สวยๆเลย อ่ะ มาถึงด้านหลังกันบ้าง มาถึงด้านหลังกันบ้าง นี่ ก็ไฟท้ายของเขานะครับ จะเป็นตัว R C shape หรือใครจะเรียกว่าก้ามปูก็แล้วแต่ครับ เป็นไฟที่เอกลักษณ์มากๆ หาแบบนี้ที่ไหนในรุ่นอื่นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะครับ แล้วก็โครเมียมของเขานะครับ Civic โลโก้ Honda นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าขึ้นอันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ ก็คือเครื่องยนต์แบบใหม่ของ Honda ที่ช่วยในการประหยัดน้ำมันแล้วเขาก็เผาผลาญได้ดีขึ้นนะครับ ลดมลพิษด้วยเช่นเดียวกัน นี่ ตรงนี้ก็จะมีกล้องหลังมาให้นะ มีเป็นกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ พร้อมจอแสดงผลด้านใน นี่ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับว่าตัวรถของ Civic เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นดีไซน์เชิงสปอร์ต เป็นรถออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ เขาจะต่ำๆนิดนึงนะ แล้วก็เวลาขับนี่คือได้ feel ขับรถสปอร์ตมากๆนะครับ อ่ะมาเปิดข้างหลังกันนิดนึง ชึบ ด้านหลังของเขานะครับ ก็จะมี นี่พวกแผ่นแบบนี้มาให้นะครับ เวลา เราใส่ของที่มันเปียกน้ำอย่างเช่นเราไปตีบ่งตีแบดปั่นจักรยานอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเสื้อผ้าที่เปียกๆที่เอามาเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ ไม่เปียกนะครับ ไม่ซึมนะครับ นี่ด้านล่างก็มีอีกชั้นหนึ่งด้วย ส่วนด้านล่างสุดนี่ มีเป็น ยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยพร้อมอุปกรณ์ครบถ้วน พอล้อแม่แรงครบนะครับ อ่ะเรามาดูคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าจริงหรือไม่นะครับ นี่จิกเข้านะครับ นี่แล้วก็พวก ผ่าตรงนี้นิดนึง นี่ครับภาคพวกหัวน็อตนะ นี่เหลี่ยมคมชัดเจนไม่มีสีถลอกปอกเปิกนะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยขัดแน่นอนนะครับ ฉนวนกรองความร้อนก็คือสภาพดีมากๆนะจะมอมแมมนิดหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างนะครับ ก็คือสวยเลยแหละคันนี้นะ รองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า ด้วยนะครับก็ ช่วยประหยัดน้ำมันอีกนิดนึงนะครับน้ำมันช่วงนี้ก็ราคาเริ่มลงมาแล้วนะครับก็ถือว่าดีเลยมามาดูสภาพอีกด้านข้างอีกครั้งครับ นี่ไม่ได้สวยด้านเดียวนะแล้วสวยสองด้านเลยนะครับพาให้ดูกัน นี่สีรถเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับภายนอกก็คือสวยนะครับมีสไตล์ดูดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบรถทรงสปอร์ตหน่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับครับเข้ามาอยู่ด้านในของ Civic คันนี้กันแล้วนะครับภายในเขาก็จะเป็นสีดำ ทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นเบาะนะคอนโซลสีดำนะครับด้านหน้าสีดำแบบนี้นะครับพวงมาลัยสีดำนะครับแต่เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นสี เป็นสีพวกเบจนะครับแล้วก็มีตัด ขีดดำนี่แบบนี้คือเท่เลยนะคือสวยๆเลยนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องดู อันนี้เป็นระบบ push start แล้วเรียบร้อยนะครับ มาเราจะเริ่มทีละอย่างนะครับก็คือปรับไฟฟ้านี่ ใช้เพียงนิ้วสัมผัสนิ้วกดนิดเดียวนะครับ ปรับเบาะได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนี่ปรับเอนก็ได้นะครับนี่พวงมาลัย multifunction จะเห็นว่าสภาพดีมากๆนะครับ สภาพหนังของเขาคือดีเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้ แต่แน่นอนคันนี้มี cruise control ด้วย หรือระบบล็อกความเร็วนะครับ คันนี้นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เออ ก็ใช้งานไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็รับประกันด้วยว่าเนี่ยไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่เรารับประกันไมล์ทุกคันในเต็นท์ของเรานะครับ ไม่ใช่คันนี้รับประกัน คันนี้ไม่รับประกันไม่ใช่นะครับ เรารับประกันทุกคันนะครับ เพราะว่าเราไม่กลับไมล์กอไมล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนของเกียร์กันบ้างนะครับ เกียร์คันนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ก็ เป็นเกียร์ออโต้ที่ค่อนข้างที่จะ smooth เนี่ย ดูดิ smooth มาก ลื่นไหล การต่อเกียร์ของแต่ละเกียร์เนี่ยคือ smooth มากนะครับ แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า นี่ แล้วก็ปุ่มเบรกโฮด้วยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับระบบ Econ ก็คือ ลดการใช้พลังงานนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ขับรถติดในเมืองอย่างเงี้ยเรากดปุ่มนี้ไปเลยนะ จะได้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น มาดูหน้าจอบ้าง หน้าจอ คือสวยเลยนะนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ใส่ ยู เอส บี ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ลองฟังเสียงกันหน่อย เอฟ เอ็ม แล้วกันนะ เปิด
Two hours later.
อ้าว นี่มันแอร์
สบายกันพักผ่อนท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติอันเย้ายวน
โอ้ my god โอ้ดังดังเกิน
มุมทิวทัศน์แบบ
โอ้
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้คุณได้ชมกันทั้งรี
เอาเป็นว่าเสียงดี นะครับ เสียงดีเสียงดังฟังชัดเลยน่าจะได้ยินกันเนาะ
รีสอร์ทริมชายหาดสุดโรแมนติกพร้อม
เสียงดีเสียงดังฟังชัดเลยนะครับ นี่แล้วก็เล่นได้หลากหลายอ่ะ เนี่ย เชื่อมต่อวิทยุ เชื่อมต่ออะไรได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ อ่า แล้วกล้องหน้าของเขา กล้องหลังของเขาสิ ก็มีเช่นเดียวกัน นี่กล้องสามารถปรับมุมมองได้หลายมุมมองด้วยนะครับ เป็นมุมกว้างก็ได้ มุมแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มุมด้านบนลงมาก็ได้นะครับ อืม ปรับได้หลายมุมมองด้วยนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้า ดูคอนโซลด้านหน้าของเขานะ ค่อนข้างสภาพดี นะ ไม่เยิ้มครับ ด้านบนของเขาก็เช่นเดียวกัน นี่ ด้านบนของเขามีกระจกมาให้ ฝั่งนู้นก็มีกระจกมาให้เช่นเดียวกัน ไฟก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถือว่า คันนี้นี่สวยเลยนะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ สำหรับรถที่สภาพดีขนาดนี้นะครับ น่าใช้อ่ะ เป็นคันที่น่าใช้ ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะ สำหรับวัยรุ่นวัยทำงานนะครับ เหมาะมากๆคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อเลยดีกว่าปะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็แน่นอนว่า เขาเป็นรถขนาดกลางค่อนไปใหญ่นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะ นี่ผมคนตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างนั่งจะสบายมากๆนะครับ แล้วก็มีพรมปูพื้นแบบสั่งตัดด้วยด้านล่าง นะสวยๆเลยนะครับ เบาะเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บงานให้สวยๆนะครับ แน่นอนมีที่วางแขนนะครับ ใส่แก้วน้ำได้สองใบนะครับ แล้วก็ด้านบนก็คือสูงนะครับ หัวไม่ชนเข่าไม่ชนนะครับ ตัวใหญ่ๆก็นั่งได้นะครับ ส่วนราคานี้ผมว่าโอเคเลยนะ ที่จะหารถสักคันหนึ่งนะครับ ที่ดีนี่แล้วก็ขับสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เหมาะเลยคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป พูดโปรโมชั่นนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้างนะครับไป สำหรับคันนี้นะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเลยนะครับ ออกได้ทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์พนักงานบริษัทนะครับ และช่วงนี้นะครับ โปรโมชั่นของเราตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ฟรีค่าจัดโอนมูลค่า สองหมื่น นะครับ แล้วก็เงินกลับบ้านไปเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะครับ ถือว่าโปรคุ้มโปรแรงเลยนะครับสำหรับช่วง เก้าถึงสิบเก้า กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาที่ Line Official ด้านล่างของเรานะครับ at RegentHomeCar นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างโดยตรงเลยก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปกับ Civic สุดหล่อคันนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ